ถ้าไม่เรียนคอร์สนี้ถ้าไม่ซื้อคอร์สนี้นะจะไม่รู้จุดเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง
อืม ใช่ มันต้องเตรียมตัวยังไงอ่ะมันแบบ
อืม คือคนอื่นเขาเข้าใจแค่ว่าครูเขาเข้าใจแค่ว่า อ๋อมึงมาสอนพูดกันเหรอเออสอนกันพูดเหรอแค่หลักสูตรสอนพูดสอนฟังอะไรเหรอบอกโอ้บอกไม่ใช่นี่คือทุกอย่างในห้องสอบเลย
อืมใช่
นี่คือทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในห้องสอบเลยแล้วมีเวลาแค่15 นาทีอ่ะพี่5,800อ่ะ
โชว์เออตอนนี้มันขึ้นราคาละแม่งตกใจมาก
หนูเครียดไหมอ่ะเออเออเออหนูเครียดไหมอ่ะคือแบบมีเวลาแค่15
เออ
นาที5,800 อ่ะ
15 นาทีชี้ชะตาชีวิตเออเราจะทำยังไงให้เรา
อืม 15
ใช่มันคือเวลาที่สั้นนะคะจริงๆถ้าเวลาที่ยาวกว่านี้มันอาจจะมีเวลาแก้ตัวและกลับลำทัน
อืม
ใน20นาทีที่ผ่านไปแต่ปัน15นาทีอ่ะกว่าจะตั้งสติได้หรือตื่นเต้นไปแล้วก็คือหมดแล้วอะ
ไป 10แล้วอืมไป7ไป8 นาทีกว่าจะตั้งหลักได้อย่างเงี้ย
ใช่ แล้วที่เรียกคืนกลับมาเรียกคืนกลับมาได้ไหมคะ8นาที10นาทีที่ผ่านไปที่เน่าไปแล้วอะ ไม่ได้ปะ
<chuckles> ไม่ได้หรอก
คือแบบ
รอสอบ <chuckles>
แล้วอีกอย่างคือถ้าแบบมันลนลานแล้วมันตื่นเต้นแล้วมันพลาดไปแล้วอะสติมันหลุดละอี
ใช่ ค่ะครู
part ฟังยิ่งสติหลุดง่ายมากมันจะแบบเอาละแม่งที่เหลือแม่งกูเทละ
ค่ะครู ครู
แล้วคิดในใจว่าสอบรอบหน้าแล้วกันเอ้าทำไมอะเออ
ค่ะ อื ม
ทำไมเราเตรียมตัวไปได้เราไม่เตรียมตัวล่ะคะแล้วทุกอย่างเราปิด จุด ทุกประตูเอาไว้ให้หมดแล้วมีหน้าที่เดินตามทางที่กรุยทางเอาไว้เรียบร้อยแล้วแค่นี้ทำไมไม่ทำถูกปะ
อืม อืม
ทุกคนใช้เทคนิคครูแล้วรอดได้เราก็ต้องรอดเช่นเดียวกันถูกไหมคะแค่นี้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรียนถูกปะที่เหลือมาคือแบบ ฝึกไหวพริบอะใช่
ประยุกต์มาอืม